เราไม่ใช่ความคิด เพราะความคิดไม่ใช่ความจริงตามที่มันเป็น ท้ายสุดแล้วความคิดก็เป็นเพียงแค่ความคิดซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในทางคล้ายกันเราก็ไม่ได้เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น เพราะท้ายสุดแล้วอารมณ์ความรู้สึกเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ชั่วคราว นี่คือสิ่งที่ทั้งทางจิตวิทยา วิทยาศาสตร์ และธรรมะเห็นตรงกันครับ และหากเราเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ เราจะมีชีวิตที่มีพลังอำนาจในตัวเองมาก เพราะเราจะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิดและอารมณ์อีกต่อไป แล้วเราคือใครอ่ะ เราคือสัญชาติที่เราถือเหรอ เราคืองานที่เราทำเหรอ เราคือชื่อของเราเหรอ เราคืออายุของเราเหรอ เราคือสิ่งที่เราชอบเหรอ เราคือเงินทองที่เรามีเหรอ ท้ายสุดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่คอนเซปต์ซึ่งมีตัวตนแบบจอมปลอมฝังอยู่ในความคิดเท่านั้นเอง ความคิดมันก็เหมือนกับ mental model หรือ model ที่เราฉายออกไปสู่ความจริงตามที่มันเป็น ถ้าเราเข้าใจผิด เราหลงเผลอหลงเชื่อตามความคิด และหากเราเชื่อมากเกินไปโดยไม่ตั้งคำถามในกระบวนการที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือสูตรที่สร้างความทุกข์ ในทางคล้ายกันเราเป็นอะไร เราเป็นร่างกายของตนเหรอ เนื้อหนังที่เราจับต้องได้เหรอ ก็ไม่ใช่ เพราะเวลาผ่านไป 7 8 9 ปี 10 ปี แทบเกือบทุกเซลล์ในร่างกายก็มีการเกิดใหม่ตาย เกิดใหม่ตาย เกิดใหม่ตายกันแล้ว ดังนั้นตัวคุณเวอร์ชันของคุณที่ 7 8 9 ปีก่อน 10 ปีก่อนแทบจะไม่เหลือแล้วแม้แต่เซลล์เดียว เราก็ไม่ใช่สิ่งนั้นนะครับ หากเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเข้าใจว่าอ๋อ สิ่งที่เราเห็นและรู้สึกว่าเป็นตัวตน มันเป็นเพียงแค่การทำงานของความเชื่อ ซึ่งกำหนดและสร้างความคิดต่างๆ เราเพียงแค่ไปยึดมั่นถือมั่นในความคิดเหล่านี้ จนเราเชื่อตามโลกของเลนส์หรือฟิลเตอร์หรือความเชื่อหรือความคิดของตน จนเราลืมความจริงสัจธรรมที่อาจอยู่ต่อหน้าต่อตา แต่เราไม่สามารถเห็นมันได้ เพราะเราใส่ฟิลเตอร์ของเลนส์นี้อยู่ เห็นสิ่งนี้ไหมครับ อย่างที่ผมพูดในคลิปเมื่อวาน พูดถึงประสบการณ์ใกล้ตาย นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ไปศึกษาดูเคสของคนที่มีประสบการณ์เฉียดตายใกล้ตาย หลายคนมักบรรยายทำนองว่า เขากลับไปสู่ภพภูมิที่เป็นเหมือนกับธรรมชาติอันแท้จริงที่เต็มไปด้วยความรัก ความรักโดยไม่มีเงื่อนไข ความสงบสุข ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นธรรมชาติอันแท้จริงของตน เขารู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในทางคล้ายกัน ความเชื่อเหล่านี้หรือความคิด มันทำหน้าที่แบ่งขอบเขตซึ่งท้ายสุดแล้วเป็นสิ่งสมมุติตัวฉันก็ต้องมีตัวอื่นที่ไม่ใช่ฉันของฉันที่ฉันยึดมันก็ต้องเป็นของอื่นที่ไม่ได้เป็นของฉัน เป็นคนไทยก็ต้องไม่ได้เป็นคนพม่าคนลาวคนฝรั่ง นะ เป็นศาสนานี้ก็ไม่ชอบศาสนานั้น ชอบพรรคการเมืองนี้ก็ต้องไม่ชอบพรรคการเมืองตรงกันข้าม เห็นสิ่งนี้ไหมครับนี่คือสิ่งสมมุติที่เรา กำหนดขึ้นมา ขอบเขตอันจอมปลอมที่เรากำหนดขึ้นมาและเผลอยึดมั่นว่าเป็นความจริง ทางเซนเรียกว่าเป็น duality แต่หากเราเห็นลึกไปกว่านั้นเราก็สามารถเห็นความจริงตามที่มันเป็นได้ครับไม่จำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์ใกล้ตายหรือรอตายก่อนถึงจะเห็นความจริง ตามที่ผมเข้าใจจากการเรียนรู้และศึกษาจากอาจารย์ที่เก่งๆหลายๆท่าน ท้ายสุดแล้วหากเราเข้าใจกลไกการทำงานของความเชื่อและความรู้สึกนึกคิดของตน เห็นไปให้ลึกกว่า สิ่งที่อยู่ผิวเผินสิ่งชั่วคราวที่อยู่ผิวเผินสิ่งมายาหรือสิ่งหลอกลวงผิวเผิน เจาะให้ได้เจียจางให้อัตตาตัวตนเบาบางลง เราจะสามารถเจาะเข้าถึงธรรมชาติอันแท้จริงได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเราจะพบกับการเจริญสติปัญญาการเจริญให้ใจเบิกบานงอกงามสวยงาม มันคือการเข้าถึงบ้านแท้กลับไปสู่บ้านแท้ความรักในปัจจุบันขณะ แล้วสิ่งนี้จะ transform เราจากภายในและสิ่งนี้จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราครองในใจถือไว้ในใจไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเทียนที่จุดติดแล้วหนึ่งเล่มแล้วจากจุดนั้นคุณสามารถดำเนินชีวิตไป เป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่าง จุดเทียนเล่มอื่นได้ด้วยเช่นกันนี่คือชีวิตที่มีพลังที่มีความสุขที่สอดคล้องกับการไม่ลืมว่าเราคือใครคุณว่าไหมสวัสดีครับ